นี่คือคลิปที่2นะครับ ก็คือคลิปแรกอะผมอาจจะพูดตัว IC ผิดนะครับ ก็คือ 2N3055 นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะชัดไหมเพราะว่าเหมือนผมเปิดดูแล้วเหมือนมันไม่ชัดนี่ 2N3055 นะครับ 2N3055 IC นะครับ ไม่ใช่ตัว IC ตัวทรานซิสเตอร์ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองมา test กันนะครับ ตอนนี้ ช่วยพัดลมก่อนนะครับ นี่เป็นตัวต่อแล้ว เส้นสีแดง นี่ครับสีแดงก็คือเข้าบวกเนี่ยดำเนี่ยเส้นสีดำมาเข้าบวกของแบตเตอรี่ นี่ครับสาย E ก็คือเส้นสีดำ ที่ผมมาต่อเข้าเนี่ยเส้นสาย E เนี่ยก็ขั้วลบนะครับเข้าไว้ ขั้วลบ ของหม้อแบตเนี่ยเข้าไว้เอาละ เดี๋ยวเรามาดูพัดลมครับ ผมจะต่อแล้วนะครับ นี่ครับพัดลมทำงานแล้วนะครับ หมุนแล้วครับ ก็คือถ้าเราจะให้ไฟดีขึ้นก็คือเราต้องใช้ให้เป็นหม้อแบต หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงตัวนี้ให้มันเป็น12โวลต์นะครับ12โวลต์12โวลต์แต่ของผมมันเป็น18โวลต์ผมยังไม่ได้ตัว12โวลต์มาลองมา test ดูก่อนแต่ก็ใช้งานได้ ดูแอม ดูการวัดกระแสผมปรับไปที่220เตอร์ขึ้นนี่ครับขึ้นมาแล้วนี่เตอร์220โวลต์ขึ้นมาแล้วนะครับ เอาละคราวนี้เรามาเปิดเครื่องเสียงบ้าง นี่ไฟแค่นี้มันจะเปิดเครื่องเสียงได้ไงวะ หม้อลูกกระปิดเดียว ครับนี่เครื่องเสียงครับ โอ้ติด เรียบร้อยแล้วครับเปิดปลั๊กไฟแล้วครับบัก เราจะเปิดเครื่องเสียงกันครับ ทำงานนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะถอดออก จากไฟ12โวลต์จริงๆนะครับนี่ครับ แล้วนู่นจะติดแล้วครับ ต้องบันฟันเสียงครับ ที่จะพัง นะครับ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหม้อแบต 12 โวลต์สามารถไปจ่ายชุด
เก็บเอาไว้เธอนะ
โฮม theater
ฉันนั้นคนไร้ค่า
ได้นะครับ เปิดซีดีก็ได้นะครับ
จะคู่ควรกับความไว้ใจ
ก็
ดอกไม้สีสดส่วย
ลงทุนแค ไม่กี่บาท ก็สามารถมีไฟจาก DC มาเป็น AC 220 โวลต์ได้ครับ ก็ทำกันได้ครับแต่ถ้าเป็นน้องๆที่ ดูเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้วอยากจะทำบ้างนะครับ ขอให้มีผู้ใหญ่อยู่นะครับ อย่าทำเองนะครับตายนะครับเพราะไฟที่ออกมานี้แรงเท่ากับไฟบ้านนะครับ มันไม่ใช่ของเล่นนะครับทำเล่นไม่ได้นะครับคือมันช็อตเราตายจริงๆนะครับถ้าเราพลาด แนะนำว่าถ้าอยากจะทำให้มีพี่ ที่โตจริงๆโตกว่าเราเยอะๆนะครับ คอยดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นเขาต่อกันง่ายๆอย่างนี้ไม่พันผ้าเทปอย่างผมคือผมต้องระวังนะครับ แต่ถ้าน้องต่อควรจะพันผ้าเทปกันให้ดีๆเพราะว่า มันไม่ได้ออกมาแค่12โวลต์อย่างที่เราคิดนะครับมันออกมา220โวลต์ ช็อตเราตายแน่นอน จุดประสงค์ของการทำอันนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้นำเอาไปทำเป็น ที่ช็อตปลาหรือว่าเอาไปทำร้าย ชีวิต ของผู้อื่นนะครับ วงจรที่ผมทำแล้วก็บอกวิธีทำแบบ ผมก็มาจากคนอื่นเขาอีกทีหนึ่งจากหลายๆแหล่งครับแต่มาอธิบายในการทำว่าต้องให้ละเอียดและช้าๆก็คือเพื่อหนึ่ง ไฟเราดับสมมติว่าไฟที่บ้านเราดับครับ เราอยากจะเล่นเฟซเล่นไลน์ แต่เผอิญแบตเราก็หมด power bank เราก็ไม่ได้ชาร์จเราก็ใช้ระบบนี้ครับ ทำเป็นปลั๊กให้ดีครับต่อเป็นปลั๊กให้ดีอย่าต่อปลั๊กอย่างผมปลั๊กนี้มาเสียบแล้วเสียบไฟออกไปที มันก็อันตรายก็คือเราสามารถเสียบชาร์จแบตได้หรือเราจะ แต่ให้ใส่ capa นะครับมันเป็น capa แบบไฟ220โวลต์เราก็เอาขนาด400โวลต์ก็ได้ครับ ใส่2เส้นนี้ก่อนนะครับใส่2เส้นก่อนจะต่อไปหาอุปกรณ์ปลั๊ก แล้วเราจะได้ไฟที่เสถียรขึ้นกำลังไฟที่สูงขึ้น แล้วเราก็จะมาใช้กับชุดตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ย ชุดของพวกอินเทอร์เน็ตไร้สายนี่ก็ได้ครับแปลงผ่านอะแดปเตอร์ก็ใช้แทนได้ก็คือเรายังใช้อินเทอร์เน็ตได้ในตอนไฟดับ หรือ ใช้หลอดอิเล็กทรอนิกส์ได้ถึง23วัตต์นะครับ ก็เปิดส่องสว่างได้ในเวลาไฟดับในหม้อแบตเตอรี่1ลูกของมอไซค์เรา อันนี้เดี๋ยวผมจะ ให้ได้หม้อแปลงขนาด12โวลต์พอดีเป๊ะอันนี้ไม่18โวลต์ แล้วเดี๋ยวผมจะมา test หลอดไฟ23โวลต์23วัตต์หลอดตะเกียบ หรือเป็นหลอด แบบหลอดอิเล็กทรอนิกส์แบบหลอดยาวอย่างเงี้ยนะครับก็ว่าจะได้กันสักกี่ชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลงอีกทีหนึ่งว่า test แล้วว่ามันได้กี่ชั่วโมงก็จะมาบอกว่ามันได้กี่ชั่วโมงแล้วใส่ capa ไปแล้วไฟมันเสถียรขึ้นขนาดไหนหม้อแปลง12โวลต์0 12โวลต์นะเอามาใส่แล้ว มันจะดีขึ้นขนาดไหน นี่ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ก็เดี๋ยวถ้า ผมใส่คาปาแล้ว กระแสมันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกคลิปหนึ่งดูครับ ขอบคุณมากครับ